สวัสดีจ้า มาจ้ะสิพาเก็บผักเดือนมิถุนายนแล้วก็เห็ดเนาะจ้ะว่ามีหยังแหน่อ่าผักป่าเดือนมิถุนายนเนาะจ้ะนี่ เห็นบ่จ้ะเบิ่งไปนี่ นี่เนาะอ่าสิเก็บเอาดอกเนาะจ้ะดอกงามงามจ้ะอันนี้เขาเอิ้นฮ๊อควีดเนาะจ้ะมาจ้ะสิพาเก็บโอเคนี่จ้ะบ่ได้เอามีดมาจ้ะถ้าเอามีดมาสิง่ายเนาะจ้ะนี่หัวสิเป็นคือจั่งเอ่อดอกบรอกโคลีเนาะจ้ะเฮ็ดนี่เฮ็ดกับข้าวแซ่บนะจังซี้เดี๋ยวมื้อนี้สิอบเป็ดหรือนึ่งเป็ดเนาะจ้ะสิเอาไปใส่นี่จ้ะงามๆเนาะจ้ะเดี๋ยวได้จักเก็บเอาจักกำหนึ่งได้กำหนึ่งก็สิพอกินเนาะจ้ะนี่จ้ะฮ๊อควีดจ้ะ วีดนี่ใส่เป็นยาแผนโบราณนำเด้อจ้ะนี่กุหลาบป่านะจ๊ะกุหลาบป่ากินได้อู้เห็ดกระด้างจ้ะช่วงนี้เห็ดกระด้างหลายๆจ้ะนี่ดอกนี้ใหญ่ๆจ้ะนี่จ้ะดอกนี้ใหญ่เดี๋ยวสิถ่ายรูปสักกันนะจ๊ะจังสิเก็บนี่นี่จ้ะดอกนี้งามดีจ้ะนี่งามงามจ้ะนี่มีอีกดอกน้อยๆน้ำจ้ะมื้อนี้บ่ได้เอามีดมาสิดึงเอาจ้ะปกติก็สิตัดเนาะจ้ะสิดึงนี่จ้ะเบิ่งข้างหลังนะจ๊ะนี่โอเค Can you just take photograph? ผักมีหลายแล้วก็งามนำช่วงนี้เนาะจ้ะแม่นกฐินฝรั่งเนาะจ้ะแม่นหลายคักงามคักดอกหวานดีอยู่จ้ะใบคันเฮ็ดสุกดีที่สุดเพราะว่าคันเฮ็ดบ่สุกแล้วบ่ค่อยแซ่บปานใดต้องเฮ็ดให้สุกเนาะจ้ะ นี่ มีหลายอยู่จ้ะ กระถินฝรั่งกระถินฝรั่ง เดี๋ยวสิพาเก็บโคเวอร์ด้วยจ้ะเดี๋ยวสิลอง เดี๋ยวสิลองเฮ็ดอัน ซุปแป้งทอดลองเบิ่งนะจ้ะ นี่ โคลเวอร์ค่ะ โคลเวอร์ โคลเวอร์เป็นสมุนไพรในระดับ หนึ่งเลยเนาะจ้ะเพราะว่ามีประโยชน์หลายอย่างเนาะจ้ะ แล้วก็ ช่วงนี้มีหลายเขาว่า ดีต่อ ผู้หญิงที่เป็น menopause เนาะจ้ะคือหลังเป็นหมดประจำเดือนเนาะจ้ะซอย balance ฮอร์โมนแล้วก็ ดีต่อ สุขภาพหัวใจนำจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวสิเก็บไปจ้ะ ให้จักกำใหญ่ๆพอกินนะจ๊ะเนาะ อันนี้คือฮาวตอนเนาะจ้ะ ฮาวตอนก็เป็นยาบำรุงเลือดเนาะจ้ะ อันนี้มีกลิ่นหอมอ่อนๆผสมกับข้าวปลาดีสำหรับสุภาพสตรีตั้งครรภ์จ้ะ
สิเก็บไป แบล็คเบอร์รี่เนาะจ้ะ สิเก็บไปลองเฮ็ด ชาลองเบิ่งเนาะจ้ะมีขั้นตอนว่าต้องเฮ็ด หมักซะก่อนแล้วก็ตากแห้งเนาะจ้ะ แล้วก็เฮ็ดชาก็สิเฮ็ดลองเบิ่งว่า เห็นเขาเฮ็ดสิเฮ็ดลองเบิ่งเนาะจ้ะว่าสิมันสิ เข้าท่าบ่ยังบ่เคยเฮ็ดจ้ะนี่สิเป็นครั้งแรกเนาะจ้ะ สิลองไปเฮ็ดลองเบิ่งโอเค Put in the in the bag for me.
เดี๋ยวสิเก็บ โคลเวอร์เพิ่มเนาะจ้ะ เดี๋ยวเว้าถึงคุณสมบัติคุณประโยชน์ของโคลเวอร์เพิ่มนะจ๊ะโคลเวอร์มีสารคล้ายๆกับอีสโตรเจนเนาะจ๊ะ เป็นฮอร์โมนที่ ดีต่อสุภาพสตรีเนาะจ๊ะแต่ว่าเอสโตรเจนก็อาจสิมีผลถ้าเกิดว่าสตรีตั้งครรภ์สิบ่ควรกิน อ่าโคลเวอร์เด้อจ้ะโคลเวอร์มีขายเป็นแบบ supplement เนาะจ๊ะเป็น ดอกโคลเวอร์มีอยู่สองสีเนาะจ๊ะสีขาวกับสีชมพู มีคนว่าสีชมพูสิมีคุณค่าทางสมุนไพรหลายกว่าสีขาวเนาะจ้ะ
โอเค
เดี๋ยวสิเอาทั้งสองสีไปเฮ็ดกินลองมื้อหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวมาเก็บพานเทนเพิ่มนำนะจ๊ะหรือว่าหญ้าคนไทยเพิ่นเอิ้นหญ้าเอ็นยืด
เดี๋ยวอันนี้เป็นหญ้าเอ็นยืด อันนี้เขาเอิ้น Chinese plantain นะจ๊ะ เดี๋ยวสิเอาลองไปเฮ็ด ชาเอาไปเฮ็ดชาลองเบิ่งเนาะจ้ะ เฮ็ดเคยเฮ็ดแล้วเอาใส่ น้ำตาลนะจ๊ะใส่น้ำตาล แซ่บอยู่จ้ะ ให้น้ำตาลซึมเข้าไป
ยอดอ่อนๆนะจ๊ะ ให้น้ำตาลซึมเข้าไปแซ่บดีอยู่จ้ะ หรือว่าเฮ็ดไปเฮ็ด เอาน้ำมันเนาะจ้ะ เฮ็ดเอาน้ำมัน ตากแห้งแหน่จักหน่อยแล้วก็สกัดเอาน้ำมันเนาะจ้ะ ใส่ขัดหน้าใส่ หมักผม เนาะจ้ะ โอเค
คุณค่าทางอาหารของ เห็ดกระด้างก็มีวิตามิน บี รวมเนาะจ้ะ แล้วก็มีวิตามินซี วิตามินดีเนาะจ้ะ นี่เนาะจ้ะจะเห็ดอ่อนๆ ตัดง่ายจั่งซี้เนาะจ้ะ เห็ดอ่อน เอาจั่งใดดีเนาะ พอดีผ่านป่ากลับมาจาก ไปหา GP เนาะจ้ะ ก็เลยบ่ได้เอามีดไป ก็เลยต้องดึงเอา ก็เลย มีดินติดมาจั่งซี้เนาะจ้ะ เห็ดกระด้างก็มีประโยชน์ ในการช่วยต้านมะเร็งคือกันเนาะจ้ะ เห็ดหลายอย่างเนาะจ้ะที่มีประโยชน์ในการ ช่วยต้านมะเร็ง เอาเราสิมาทำความสะอาด เอ่อ ฮ๊อกวีดเนาะจ้ะ เราสิเอาแต่ใบอ่อนๆ กาบที่ ปกดอกนี่เราสิเอาออก เพราะว่ามันสิออกหยาบแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ ฮ๊อกวีดนี่ เมล็ดกับรากใส่ต้มแล้วก็ดื่มเนาะจ้ะ รักษาโรคดีซ่าน ส่วนยางนี่ใช้รักษาหูดเนาะจ้ะ เอายางใส่หูดแล้วมันก็จะให้มันหลุดออกเนาะจ้ะเนาะ หลายคนย้านเก็บฮ๊อกวีดผิด เพราะว่ามีฮ๊อกวีดอีกตัวหนึ่งเป็นฮ๊อกวีดยักษ์เนาะจ้ะ แต่ตัวนั้นหายากจ้ะ รัฐบาลของอังกฤษเขาตัดถิ้มหมดนะจ๊ะ เพราะว่าถือว่าเป็นพืชอันตรายเนาะจ้ะ หายากหาเมืองยากเนาะจ้ะ เกิดตามคลองแหล่งน้ำจ้ะ แต่ว่าฮ๊อกวีดตัวนี้เกิดอยู่ทุ่งหญ้าทั่วๆไป ค่ะ บ่อึดบ่อยากเนาะจ้ะเนาะ ตอนแรกว่าสิเก็บ โคลเวอร์มาเฮ็ดซุปแป้งทอดเนาะจ้ะ เปลี่ยนใจก็เลยสิเอาเห็ดใส่นำกันรวมกันไปเลยจ้ะ พาเฮ็ดอ่ำเป็ดเนาะจ้ะ เอาสิใส่ซุแนวเลยเนาะจ้ะ ใส่เข้าไปเที่ยวเดียวเลย เพราะว่า อันนี้เป็นกระเทียมปลูกเองเนาะจ้ะ เพราะว่าสิ เฮ็ด ในหม้อ pressure cooker แล้วก็ ปิดฝารอบรอบเดียวไปเลยจ้ะ อ่า เห็ดที่เฮาซอยไว้ก็ เสียวใส่เลยจ้ะ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ใส่เครื่องปรุงเข้าไปเที่ยวเดียวเลยเนาะจ้ะ ผักที่เก็บมา ไอ้ โคลเวอร์ตอนแรกว่าสิเฮ็ดอันซุปแป้งทอดก็สิใส่ไปเลยจ้ะ ไอ้นี่ ดอกของ ฮ๊อควีดก็สิใส่นำกันไปเลยจ้ะนี่ คือจังบรอกโคลีเนาะจ้ะสิใส่นำกันไปเที่ยวเดียวเลยจ้ะเฮ็ดใส่เครื่องปรุงแล้วก็สิปิดฝาไปเลยจ้ะอีกยี่สิบนาทีมาเบิ่งหน้าตาเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ
นี่จ้ะ หน้าตาเป็นจั่งซี้เนาะจ้ะเดี๋ยวมาซิมเบิ่งบัดนี้ว่าสิแซ่บบ่